ไหมคะ ถ้าอยากเจอไปเจอกับสองหนุ่มเราน้องตั้มและซีดีค่ะ ดังไม่พอดังไม่พอ
มาแล้วมาแล้ว
ดังไม่พอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้โห
ทักทายทักทาย
ยิ้มแจกก่อนยิ้มแจกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรู้ว่าวันนี้เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปด้วยกัน
ใช่ เดี๋ยวต้องขายของเยอะ
ครับผม
เดี๋ยวต้องมี
เดี๋ยวต้องขายของ
อ่า
เซลฟี่ด้วยกันด้วย
เดี๋ยวต้องขายของ
ใช่ใช่
ฮะ
นะคะทักทายแฟนคลับเดี๋ยวเรา
ครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการกันก่อนดีกว่าเริ่มจากน้องเล็กก่อนนะ
ครับผม น้องเล็กก่อน
ให้น้องเล็กมีสติหรือยัง
ได้ มีครับมีครับ
กลับมาจากหลุมดำแล้วนะ
เต็มร้อยเลยวันนี้
โอเคงั้นคนแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมสวัสดีชาวอุบลนะครับผมสิริกันทีนะครับ ก็
ลุ้นนิดนึงจังหวะที่ชื่อพูดชื่อจังหวัด
ถึงขนาดตั้งใจฟังเลยทีเดียว
เพราะเคยมีประวัติไงเคยพูดชื่อจังหวัดผิดนะฮะ
ถึงได้ถามเนี่ยกลับมาจากหลุมดำแล้วใช่ไหมครับ
นะครับผมก็ทักทายทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราสนุกด้วยกันนะครับร้องเพลงด้วยกันเต้นไปด้วยกันนะครับโอเคไหมจ๊ะ
ตื่นนะ
โอเคน่ารักมากครับผม
ครับผม
นะ โอเคไหมคะ
นะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
นะครับแป๊บหนึ่งเฮ้
ก็นึกว่ากันเหรอ
โอ้ยังไม่ถึงเวลา
ใช่ไหม ยังไม่ถึง
เดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ตแน่นอน
เพลงยังไม่มาอ๋อยังไม่มานะ
เดี๋ยวเราจะมินิคอนเสิร์ตแน่นอน
อันนี้น้องเล็กพูดไปแล้วแนะนำตัวนะคะมาพี่ใหญ่บ้าง
ครับผมส่วนผม พี่ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับ
อ๋อจริงเหรอ
กลาง
อันนี้พี่ก็ตอบไม่ได้ไม่เคยเห็น
ประมาณไหน กลางๆนะ
ๆถ้าพูดก็ประมาณ ดีกว่าเจ้าขุนนิดนึงที่เป็นข่าว
อะไรนะ ขอเทียบกันพูดเลย
อ่า เดี๋ยวเจ้าคุณนิดนึง
ดีกว่าเจ้าขุนสวัสดีครับผมเจ้าเข้าครับผม
นะ
รอเล่นผมตั้ม
ค่ะ
วราวุธครับผมสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ นะคะก็ วันนี้นะคะเราทั้ง3คนก็มาในนามของ P&G หรือ Procter and Gamble Trading ไม่ทันจำกัดนะคะซึ่งเมื่อเช้าต้องบอกว่าเมื่อบ่ายเนาะ
ครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะคะกิจกรรมดีๆของ P&G เนี่ยเยอะมาก
ใช
ครับผม
นะคะโดยเฉพาะขวดแชมพูที่ทุกคนได้ซื้อไปเนี่ยเหมือนได้ทำบุญนะ
่ มีประโยชน์นะ
ใช่เพราะเราจะนำกลับมาทำสนามเด็กเล่นกัน
ใช่ ถูกต้อง
ครับ
นะคะเพื่อน้องๆที่ได้โอกาส
ใช่
เมื่อเช้าเราก็ไปบริจาคมาหนึ่งโรงเรียนเหมือนกันไปมอบให้
ครับ
นะคะเป็นโครงการดีๆของมูลนิธิ P&G แห่งประเทศไทยเพื่อสังคม
ครับ
ถือว่าทุกคนที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เหมือนเป็นคนร่วม
ค่ะ ใช่
ใช่แล้ว
ทำบุญด้วยนะ
ร่วมกับพันธมิตรของเรานะวันนี้ยงสงวนได้ไปด้วยนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าซื้อร่วมกันงานเราทำทั้งหมด 200,000 บาท
ใช่
มูลค่าของสนามเด็กเล่น
ครับผม
ครับ
นะเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสนะคะเฉลิมฉลองครบ 88 พรรษา
ถูกต้อง
ครับผม
ของพ่อหลวงของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ่า
ฮะ
นะคะโรงเรียนที่ไปชื่อ
โรงเรียนบ้านผาสุข
นะยาวมากยาวมาก
และอะไรอีก เดี๋ยวสิ
บ้านผาสุก
หนองซ่อนแมวหนองซองแมวอำเภอ
หนองซองแมวหนองซองแมว บ้านผาสุขหนองซองแมว อำเภอเตยปะ
ไม่ใช่ม่วง30
อ่ะ ม่วง30แต่อะไรเตยอีกอย่าง
อันนั้นตำ
ไม่รู้มาแค่นี้เหมือนกัน
บลเตยผมจำได้เพราะว่าชื่อซ้ำกับแม่ผม
อ๋อ
อ๋อแม่ชื่อเตย
เดี๋ยวจำเป็นต้องบอกคนอื่นไหมที่เราแม่ผม
อ๋อ
เคย
เหมือนกัน
แม่ชื่อเตยเหรอ
ไม่ต้องย้ำก็ได้ เลยจำได้ครับผม
เลยเรื่องสมัยก่อนเลยเราว่าเราต้องมอชื่อไม่เนาะอะไรอย่างนี้เนาะ
ฮะ
แล้ววันนี้ช้อปปิ้งแค่199 บาท
ครับผม
ครับ
แพนทีนโปรวีร่วมอยู่ในกิจกรรมด้วย
ครับ
นะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์แชมพูนะคะของ
อ๋อ
P&G ไม่ได้มีแค่แบรนด์เดียว
ถูกต้อง
คือแพนทีนเนี่ยเป็นของยาย่าที่แบบเป็น brand ambassador
ครับผม
ครับผม
นะคะแต่ก็ยังมีอีก2แบรนด์
ถูกต้อง
ครับ
เริ่มต้นจากสีเขียวก่อนสีเขียว
อ่า
Rejoice
สาวผมยาวสุขภาพดีอยากให้ผมแห้งเร็วเวลาสระ
ถูกต้อง
ต้อง Rejoice
ครับผม
ครับผม
นะคะวันนี้นี่นำนวัตกรรมใหม่มาด้วยสำหรับแบบป้องกันรังแคไปด้วยบำรุงผมในตัวมี anti dandruff มา
ครับผม
เมื่อกี้ค่ะคนพื้นที่เลยคุณแม่มาถึงแม่คะช้อปปิ้งไหมคะมีอะไรแถมแม่ล่ะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวหนูแถมให้แม่พิเศษเลยหนูแถมแพนทีนไปด้วยงั้นแม่เหมา2 ลัง
แล้ว
สวยๆใช
ตอนนี้ราคาก็ลดด้วยไงต้องเห่มาต้องซื้อไว้ตุนไง
อ๋อล่ะ แม่คะแม่ถ่ายรูปกับผู้ชายไหมคะแม่เอา2
ใช่
คนนะพี่เนี้ย
เอ อสองคนเลย
ไม่เอาสองคนเลย
นะคะแม่บอกแม่2 คน
ครับผม
แต่ว่ายังมีอีกนั่นคือ
นะคะ
Head and Shoulder ถูกต้องไหม
Head and Shoulder
Head and Shoulder สำหรับคนที่มีปัญหารังแค
ครับผม
ครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่เหมือนกันเป็น
อ่า
ใช่ครับ
นวัตกรรมสำหรับ Dry Action คือ
ครับ
เราสามารถควบคุมปัญหาหนังศีรษะได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้และยาวนานถึง 72 ชั่วโมง
พูดก่อนเลยผมคือคนเคยมีรังแคมาก่อน
อ่า
ใช่ไหม
ครับก็เป็นคนสกปรกมาก่อนนั่นแหละฮะ
ว่ามันจริงๆมันอาจเกิดได้หลายสาเหตุนะรังแค
อ่า
แต่ว่าเราใช้สเปรย์ไงพวกเราศิลปินดารา
อ๋อ
ใช่
ฉีดสเปรย์เยอะจริงๆ Head and Shoulder ผมใช้แล้ว
ใช่แต่งแล้วทำผม
ช่วยได้
รังแคหายจริงๆช่วยได้
นะคะหลาย
อ่า
จริงๆฮะ
สูตรที่รออยู่มีทั้งมีฟอร์มินก็มีสาวๆก็คุยมันชอบก็เลือกได้
ครับ
ครับ
วันนี้ก็
ครับ
ผม
ลดราคาเหลือ101 บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
นะคะนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะในส่วนของ hair care ที่ซื้อครบ199 บาทได้ถ่ายรูปกับ2หนุ่มแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณยงสงวนที่จัดราคาพิเศษให้ด้วย
ใช่
วันนี้เรามีผู้บริหารมาด้วยนะ
ล้อมา
นะ
เดี๋ยวจะขึ้นมาบนเวทีเรามีของที่ระลึกมามอบให้ค่ะนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้จัดการบริษัทยงสงวนค่ะนะคะคุณมลิวัลชัยสงครามค่ะ
ครับผม ปรบมือรัวๆครับทุกคน
ผม
คุณแม่ของเรานี่เองออกมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตรงกลางเลยค่ะมา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามอบของที่ระลึกนะพี่ตั้มเป็นคนมอบแล้วกันนะเพราะว่าค่อนข้างใหญ่
ซีรีส์ถ่ายด้วยนะ
มาถึงตะกร้านะคะอ่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีทีมงานคนไหนถ่ายแฟนคลับคนไหนถ่ายรูปนี้รบกวนส่งให้ด้วยนะคะ ด้านไหนเป็นกล้องจากทางร้านบ้างคะเสื้อขาวนะคะเสื้อขาวเป็นทีมงาน PandG เนาะเดี๋ยวถ่ายให้มองเสื้อขาวนะคะ เรียบร้อยเนาะขอบคุณมากค่ะทางร้านมีของมอบให้ศิลปินด้วยนี่ นะคะเป็นชุดผ้าไหม นะคะของ ไหมพื้นที่ไหมอุบล นะคะมอบให้อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะ <laughs> เอาถ่ายรูปไปหนึ่งรูปนะคะ มองกล้องเสื้อขาวด้านหลังค่ะ เหมือนครบธงชาติมาก เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ฮะ
นะคะเมื่อสักครู่เป็นผู้บริหาร
ครับ
ทีนี้ ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้บริหารไปแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานด้วย
ครับผม
มันช่วยผลักดันในเรื่องยอดนะ
ครับผม
ช่วยไปเดินเรื่องเอาของแถมมาให้เพราะ
ครับ
อ่า
ว่าจริงๆวันนี้เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แชมพูอย่างเดียว
อ่า
ครับ
จะไม่มีดาวนี่มาแจกแต่แบบพี่เขาน่ารักมากเลยเนี่ยวันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเพิ่งโฆษณาเลย
ครับ
อ๋อ
ของดาวนี่ใช้ซักผ้า
อ่า
เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าของดาวแต่ก่อนเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มไง
ครับผม
ตอนนี้เรามีแบบพัฒนาขึ้นมาซักผ้าหอมเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ลองใช้แล้วนี่ลองใช้แล้วก็คือแบบไม่ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเพิ่มเลย
อ่ะมีนี่ดูแจกมีคนไหนมีได้ไปเมื่อกี้เอามาโชว์
เทปั๊บ
ไหนฮะ
พี่เขาหน่อย โชว์พี่เขานิดนึงอ่ะโชว์พี่เขานิดนึง
ไหน โชว์หน่อย เดี๋ยว
ไม่กล้าให้ดูกลัวขโมยกลับบ้าน นี่อ่ะไม่ใช่ทิชชู่นะไม่ใช่ทิชชู่ลูก
ครับ
นั่นเป็นแพนทีนลูกซักผ้าไม่ได้ลูกนี่
นี่
ไปดู
นี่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 
เอามาดูขอมาดู
นี่นะฮะนี่นะครับผมครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้น้องเขาของน้องเขา
โอเค
นะคะก็อันนี้เป็นนำมาแจกกันฟรีก็ต้องขอบคุณทีมงานด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้ไปเจอกับนะคะทีมงานของ PandG
ครับ
นะคะที่จะขึ้นมาถ่ายรูปรวมกับศิลปินของเรากันดีกว่านะคะนำทีมโดยนะคะคุณสัญญพงษ์รุจิราธรรมพงศ์ค่ะผู้จัดการเขตนะคะแผนกแกรมเบอร์เทรดดิ้งประเทศไทยจำกัดและทีมงานจาก
ครับ
PandG ทุกคนค่ะ มาเลย และทีนี้ใครจะถ่ายเอาโทรศัพท์มือถือมาไหมคะเดี๋ยวให้น้องน็อตถ่ายให้ พี่เอาโทรศัพท์มาไหมอยากให้น้องถ่ายให้ มีคนถ่ายไหมคะคนไหนคือตัวแทนจ้ะ
นี่ครับนี่ครับตัวแทนนี่เลยครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาแล้วมีด้านซ้ายมือ หล่อมากแยกกันไม่ออกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เป็นเดอะสตาร์13
เดอะสตาร์13แล้ว
ใช่ไหมเดอะสตาร์13นะ
อ่ะงั้นก็พี่ขึ้นมาร้องกันเลยก็ได้ครับผม
จะได้ร้องรวมกันทีนี้เราจะมีกิจกรรมพิเศษอย่างที่บอก
ฮะ ครับ
ช้อปปิ้งครบ199 บาท
อ่า
เท่านั้นได้ถ่ายรูปกับผู้ชายแล้ว
บอกเลยว่าคุณได้ของนะที่คุณภาพและตอนนี้เนี่ยราคาก็ถูกลงด้วย
มากๆ
ใช่
และยังได้ถ่ายรูปกับคนสองคนที่หน้าตาดีมากตรงนี้
เออสุดยอดเลย
บอกตรงๆแล้วมันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะฮะ
ถูกต้องแล้วครับผม
เออจริง
ไม่มีอะไรคุ้มขนาดนี้แล้วครับผม
ใครยังไม่ซื้อรีบไปซื้อเลยนะครับผม
ฮะซื้อตอนนี้
ดูจังหวะสีหน้ากันพูดอีกทีที่อีกที
อ่า
คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มครับคุณผู้ชมครับผม
คุ้มซะอย่างคุ้มนะครับผม
รีบกันเถอะครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเรียกคิวเลยคนไหนมีคิวถ่ายรูปแล้วจะมีสติกเกอร์แปะอยู่
ครับ
ตอนนี้ผมได้กี่คิวแล้วประมาณ
38
ผมต้องการ50ครับผมทุกคน
อ่ะเต่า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 
อีกสัก10 กว่าคิวครับขึ้นมา
ซีดีเท่าไหร่
เอาหน้านวลๆของทุกท่านมากระแทกแก้มผมฮะ
อ๋อ
เรามาเซลฟี่ด้วยกันครับผม
ยังไง เฮ้ยอยากขายของคนเดียวให้น้องได้ขายบ้าง
โอ้โห
ซีดี
เดี๋ยว
ไอ้นี่
ซีดีชวน
น้องก็จะขายของ ยังไง
โอ้ชวนไม่เกรงใจคนชวนคนที่สอง นะครับผม
ไม่รู้จะขึ้นยังไงเลยทีเดียวอะแต่ตอนนี้น้องซีดีก็ได้ยอดเกิน30ไปแล้วเหมือนกันนะ
นะฮะ
เห็นไหม
ครับผม
คือจริงๆอ่ะเราจะตันคิวไว้ที่30เพราะว่า
ครับ
อ๋อ
กลัวเวลาจะไม่พอแต่ว่าเนื่องจากว่าแฟนคลับที่น่ารักมาก
ไหนๆเรามาไกลนะเราบิน
น่ารักอยู่แล้ว
ใช่
มาไกลนะ
ใช
เราก็เลยเพิ่มคิวให้อันนี้ขออนุญาตเรียกคิวมาทางซ้ายมือของเวทีเลยนะคะ
่
มาเลยฮะเชิญเลยฮะ
ใครมีคิวถ่ายรูปแล้วมา standby ด้านซ้ายมือเพราะเราขึ้นพร้อมกัน
บอกเลยว่ามาเลยครับผมบอกเลยว่าเอาหน้ามากระแทกหน้าผมคุ้มครับ400,000 บาทในหน้านี้ไม่ใช่หน้าราคาถูกครับผมบอกกันตรงนี้
ใช่ นะคะทำมาเยอะทำมาเยอะช่วยกระแทกแรงๆทำไมคะ
เออ ครับ แต่กลับไปนี่ต้องล้างหน้าหน่อยนะฮะเพราะว่าแป้งแน่นมากนะครับผม
เราโบกมาแน่นมากตั้งแต่เช้า
โอ้โห ไม่ไว้หน้าพี่เลย
แซวเล่นใครก็ต้องแต่งหน้าไงออกงานถูกต้องอยู่แล้ว
ถูกต้องเอาพูดถูก
เนียนเนียนเราเนียนเราเนียนสายได้รับกับสปอตไลท์ด้านบน
อ้าวไม่ 199 บาทซื้อไปฝากคุณแม่ก็ได้ไง
ใช่แล้ว
ใช่
คุณแม่บอกเฮ้ยลูกซื้อ
นะครับ
ไม่
แชมพูมาฝาก
ไปเบิกตังค์ที่บ้าน
ใช่
ไปเบิกตังค์
เนี่ยเราซื้อมาแม่เนี่ยหนูกลัวแม่จะแบกมันหนักหนูเลยแบกมาเผื่อ
อ๋อเลยซื้อไป
นี่
เบิกตังค์กลับมา
เผื่อแม่เลย
และหนูก็ถ่ายรูปศิลปินดารามาให้แม่ดูด้วยแม่ดูขำใครอ่ะ
แม่รู้จักหรือเปล่า
ใครอ่ะ
บอกแฟนหนูค่ะ
เออ
เปิดตัวไปได้พี่ไม่ว่า
เปิดดูกันไปไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
พี่ไม่ว่าพี่ว่า
ครับผม
แม่บอกว่าอ้าวทำไมเลือกแฟนอายุมากกว่าขนาดนี้ล่ะลูก
เดี๋ยว เราเพียงแค่หน้าวินเทจ เรายังไม่แก่นะฮะ
อ๋อก็เห็นชวนแบบวัยรุ่นแบบมัธยมต้นก็ง่า
คุณแม่ครับผมซื้อแชมพูหรือยังนะคุณแม่ Head and Shoulder จัดไหมฮะ
ยั ง คุณแม่กลัวเสียคิว
ฮะคุณแม่ก็ตำแหน่งหน้าไง
นะ
จองโต๊ะข้างหน้าไว้แล้ว
ไม่ได้ต้องจองล็อกคิว
จองแล้วจองแล้ว
ไม่ได้เลย
นะคะเดี๋ยวตอนนี้คิวพร้อมด้านข้างเวทีเราขออนุญาตยึดไมค์คืนจากสองหนุ่มนะคะแต่ถ่ายรูปกันก่อนเนาะเชิญค่ะหมายเลขหนึ่งขึ้นเลยขึ้นลงด้านเดิม
โอ้โหได้ครับ